ภูน้ำลอดหรือบ่อพญานาค แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จังหวัดสกลนคร ตามประวัติเกิดขึ้นมาพร้อมกับองค์พระธาตุเชิงชุม บ่อน้ำแห่งนี้เดิมมีน้ำผุดขึ้นมาเนื่องจากลำธารใต้ดิน ซึ่งไหลมาจากเทือกเขาภูพาน ผ่านใจกลางเมืองมาจากด้านทิศเหนือ แล้วไหลมาผุดณบริเวณวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร จึงเรียกว่าภูน้ำลอดหรือภูน้ำซอดในภาษาอีสาน และน้ำที่ไหลมาก็จะไหลลงสู่สระพังทองและหนองหาน คนโบราณเชื่อกันว่าที่ตรงนี้มีช่องทางที่จะทะลุไปถึงสระพังทอง เวลาชาวบ้านมาตักน้ำแล้วทำถังน้ำหล่นจากไม้ขอลงไปในบ่อ พอรุ่งเช้าก็ให้ไปรอรับอยู่ที่สระพังทองได้เลย หรืออีกความเชื่อหนึ่ง ซึ่งเป็นตำนานที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสู่ลูกหลานฟัง บ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พญานาคใช้เป็นเส้นทางในการเดินทางจากหนองหานเพื่อขึ้นมาสักการะองค์พระธาตุเชิงชุม